ทำบุญกับคนไม่ขึ้นก็ให้อาหารสัตว์ป่าแทนดีกว่าเข้าวัดอีกมาทำที่วัดป่าหลวงตาบัวอยู่กาญจนบุรี
ดี กิฟ
ถ้าไม่อยากเอารถตัวเองเข้าไปนะเขาก็มีรถให้บริการหนึ่งเบเทานิดๆเองมีรถแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนร้านอื่นด้วยนะเข้าไปบอกเลยว่ายิ่งกว่าซาฟารีอีกมีสัตว์ป่าเยอะมากทั้งวัวควายหมูป่ากวางม้าให้แตงโมต้องโยนแรงๆที่พื้นเลยผักใบเขียววัวควายม้าจะชอบข้าวโพดคือ
ที แค่ พอ พอ มี จะ พวก แต่
the best เพราะน้องชอบกินทุกตัวมะเขือเทศมันแครอทน้องจะไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเอาจริงๆก็กลัวเหมือนกันพอให้ไปสักพักแล้วเฮ้ยน้องไม่ดุเลยตัวคือเชื่องมากส่วนใหญ่น้องที่ออกมากินตอนกลางวันอาจจะกลัวคนก็ค่อนข้างใจดีตัวที่ดุเขาก็จะมีคอกกั้นไว้เราไปวันเสาร์ว่าคนเยอะแต่น้องๆก็ยังหิวกันทุกตัวให้มากันเยอะๆเพราะว่าบางตัวซูบมากกวางจะชอบโดนแย่งอาหารเพราะว่ากินไม่ทันตัวอื่น
ส่วน กิบ แต่ ทุก ส่วน แล้ว ส่วน ขนาด และ อยาก พวก ประมาณ
ครึ่งชั่วโมงก็หมดรอบพอดีจะพาเราเข้าห้องน้ำล้างมือด้วยใครอยากให้อาหารหมาแมวต่อทางเข้าไปให้อาหารสัตว์ป่ามีมูลนิธิหมาแมวจรจัดเปียกแห้งมาฝากน้องๆกันได้เลยเป็นพันตัวที่รออาหารจากเราอยู่ยังไม่แมสด้วยอยากให้มากันทุกคนชอบให้อาหารสัตว์ที่ไหนกันบ้างมาเม้นบอกกันหน่อยนี่คืออยากหาที่ทำบุญวันเกิดพอดี
เขา แล้ว ก่อน ก็จะ เอา มีน้อง ที่นี่ แล้ว ตอน